หากคุณเคยประสบปัญหาเจอเจ้านายกวนตีนทำงานเอาหน้าไม่เห็นหัวลูกน้อง ไหนจะปัญหาโดนลวนลามในที่ทำงาน ก็พอมีให้เห็นกันอยู่บ่อยไป สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Horrible Boss รวมหัวสอยเจ้านายจอมแสบ แล้วจะมีวิธีไหนบ้างแก้เผ็ดพวกเจ้านายพวกนี้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับนิกพนักงานบริษัทคนขยัน ผู้มีความเชื่อว่าถ้าอยากได้ดีในหน้าที่การงาน ก็ก้มหน้าก้มตาทำไปเจ้านายสั่งอะไรก็ห้ามเถียง เขามาถึงออฟฟิศเป็นคนแรกทุกเช้าตลอด 8 ปี และแววๆมาว่าจะมีข่าวดีได้เลื่อนตำแหน่งรองประธานฝ่ายขายที่เขาใฝ่ฝัน ติดอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้เจ้านายหัวขวดคนนี้ ประธานฝ่ายขายมันมีชื่อว่าเดฟ มันมักจะหาเรื่องมาด่าเขาได้อยู่ตลอดเวลา วันนี้นิกมาสาย 2 นาทีมันก็เอามาด่า ที่กูมาเช้าทุกวันมึงไม่เห็นชม จากนั้นเราก็จะได้พบกับเดล หนุ่มผู้ช่วยทันตแพทย์ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นสามีแห่งชาติ และเขาก็เพิ่งจะหมั้นกับแฟนสาวของเขา แต่อุปสรรคในการเป็นสามีที่ดีของเขานั้น ก็คือทันตแพทย์สาวจูเลียคนนี้ ผู้มีตัณหาและอารมณ์ทางเพศมากผิดมนุษย์มนา จนเดลตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นปีศาจหญิงทันตแพทย์บ้ากาม มาทำงานวันนี้เธอก็ถามเดลว่าหามนายใหญ่หรือเปล่า เดลก็พยายามบอกผมไม่ชอบคุยเรื่องใต้สะดือนะครับหมอ แต่เธอก็พยายามแทะโลมเขาอยู่เรื่อยไป จากนั้นเราก็จะได้เจอกับสมาชิกคนสุดท้ายเขามีชื่อว่าเคิร์ตหนุ่มโสดจอมเจ้าชู้ที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งนี้ เขามีความสุขและรักงานของเขามาก นั่นก็เพราะว่าเขามีเจ้านายดีอย่างแจ็คที่รักและชื่นชมในการทำงานของเขา ไม่เหมือนกับไอ้บ๊อบบี้คนนี้ ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของแจ็คเจ้าของบริษัทที่ดูเหมือนจะไม่ enjoy กับการทำงานในบริษัทพ่อเขาสักเท่าไหร่ เขานั้นอยากจะถลุงเงินไปกับสาวๆและยาเสพติดซะมากกว่า ตัดกลับมาที่นิกเขาโดนไอ้เจ้านายหัวขวดเรียกมาพบ ไอ้เดฟก็บอกว่าฉันรู้นิกที่นายขยันทำงานเพราะว่านายหวังตำแหน่ง แต่ก่อนที่ฉันจะมอบตำแหน่งรองประธานให้กับนาย ฉันต้องรู้ว่าฉันไว้ใจนายได้หรือเปล่า ไม่เหมือนกับเมียฉันที่มันชอบตอแหลแอบไปมีชู้เวลาฉันเผลอ พูดแล้วก็โมโหเทเหล้าแดกซะหน่อยดีกว่า ไอ้เจ้านายตัวแสบก็ยื่นแก้วเหล้าให้นิก นิกรับไว้มันก็บอกนี่นายจะกินเหล้าในเวลางานเหรอ นิกก็ไม่กล้าหือ แถมมันยังสั่งให้นิกทำงานช่วงสุดสัปดาห์ เพราะมันบอกว่าถ้าอยากเป็นรองประธานก็ต้องทำงานหนักกันหน่อย นิกก็ก้มหน้าก้มตาทำทุกอย่างที่มันสั่ง กลับมาที่พ่อหนุ่มเดลวันนี้ก็เจอกับคุณหมอจอมหื่นเหมือนเดิม วันนี้เธอเล่นพิเรนเอาน้ำฉีดเป้าไอเดล เดลทนไม่ไหวบอกคุณหมอจะทำแบบนี้ไม่ได้ ผมหมั้นกับแฟนผมแล้ว อีหมอจูเลียก็โมโหใหญ่ไหนบอกคบเล่นๆ ทางด้านพ่อหนุ่มเคิร์ตเขาเดินออกมาส่งแจ็คเจ้านายของเขา แจ็คก็ชมเขาว่านายตั้งใจทำงานดีแล้วเคิร์ตอนาคตฉันอยากให้นายบริหารที่นี่ ไม่มีอะไรจะมีความสุขไปกว่ามีเจ้านายดีๆแบบนี้อีกแล้ว แต่ความสุขก็ต้องจบลงแค่นี้ แจ็คขับรถออกไปหัวใจวายตายคาถนน เย็นนั้นสามหนุ่มเพื่อนซีนิกเดลเคิร์ตก็มานั่งบ่นเรื่องงานกันตามภาษา สัปดาห์ต่อมาเจ้านายของนิกก็เรียกประชุมใหญ่ และบอกว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าใครจะมาเป็นรองประธาน ไอ้นิกก็คิดในใจกูแน่ๆถึงคราวกูแล้ว แต่เดฟก็บอกว่าเขาเองนี่แหละจะเป็นรองประธาน ควบสองตำแหน่งซะเลยมีใครจะคัดค้านไหมใครจะกล้าค้านมึงล่ะแหมมึงเป็นเจ้านาย หลังจากประชุมเสร็จนิกก็มาขอคุยส่วนตัวกับเจ้านาย และถามเขาว่าไหนคุณสัญญากับผมว่าคุณจะเลื่อนตำแหน่งให้ผม ผมอุตส่าห์ทำงานหนักจนไม่ได้กลับไปดูใจคุณย่าที่กำลังจะตาย ไอ้เจ้านายตัวแสบก็บอกว่าเขาเรียกว่า motivation นิกไม่พอใจแล้วบอกว่าเขาจะลาออกไอ้เจ้านายก็ขู่ว่ามึงออกไปมึงก็หางานใหม่ไม่ได้เพราะว่ากูจะใส่ความมึงสารพัดจนที่ทำงานใหม่ไม่กล้ารับมึงเข้าทำงานฉะนั้นแกก็ต้องทนเป็นลูกไก่ในกำมือฉันต่อไปก้มหน้าก้มตาทำงานไปอย่ามาห้าวนิกก็ได้แต่เก็บกดความรู้สึกไว้ทางด้านเคิร์ดหลังจากแจ็คเจ้านายสุดแสนดีของเขาหัวใจวายตายไอ้บ๊อบบี้ลูกชายตัวแสบก็ขึ้นมาคุมบริษัทแถมมันยังเหม็นหน้าเคิร์ดมากๆอีกด้วยเรียกได้ว่ากลั่นแกล้งเขาสารพัดอย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนและแล้วก็มาถึงหนุ่มเดลไก่อ่อนของเราบ้างวันนี้เขาโดนหมอหื่นเรียกเข้ามาในห้องและขังเขาไว้ไม่ให้ออกไปโดยที่เธออยู่ในสภาพกึ่งเปลือยแล้วก็บอกว่าฉันรู้คุณกำลังจะแต่งงานฉะนั้นก่อนที่คุณจะเข้าพิธีคุณจะต้องอึบฉันยิ่งใกล้วันแต่งยิ่งทำให้ฉันเร่าร้อนไอเดลก็บอกผมจะไม่มีอะไรกับคุณหมอหื่นก็คว้าหมับเข้าให้ที่หำและบอกว่าเราจะได้เห็นดีกันหลังจากสามหนุ่มเจอปัญหาหนักอกหนักใจมาพวกเขาก็มานั่งกินเหล้าปรับทุกข์กันที่บาร์เหมือนเดิมตอนนั้นไอ้เคิร์ดก็บอกว่ามันจะลาออกงานใหม่คงหาไม่ยากหรอกใช่ไหมพอดีตอนนั้นทั้งสามคนก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าของเขามันก็บ่นให้ฟังว่าบริษัทฉันปิดมา2 ปีแล้วว่างงานมา2 ปีงานพาร์ทไทม์ยังหาทำยากเลยทำไมรังเกียจกูขอมึงคนละ100ได้ไหมจะให้สไลด์หนอนให้ก็ยอมทั้ง3คนก็เลยให้ตังค์เพื่อนไปไอ้เคิร์ดก็เลยเลิกล้มความคิดที่จะลาออกตอนนั้นมันก็มีไอเดียแปลกๆถามเพื่อนของมันว่าถ้าพวกนายมีวิธีฆ่าเจ้านายโดยไม่ถูกจับพวกนายจะฆ่าเขาไหมไอ้นิกก็บอกกูเอาแน่แต่เดลผู้แสนดีก็บอกฉันไม่ทำหรอกถึงเธอจะเป็นหมอหื่นแต่ฉันก็ฆ่าเธอไม่ลงแต่วันต่อมาไอเดลมาทำงานที่คลินิกปรากฏว่าหมอจูเลียทำเซอร์ไพรส์เขาไปชวนคู่หมั้นของหนุ่มเดลมาทำฟันฟรีพอขึ้นเตียงก็โปะยาสลบให้เธอจากนั้นหมอหื่นก็ชวนหนุ่มเดลมาขยี้บนตัวคู่หมั้นหนุ่มเดลก็บอกแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะครับผมรับไม่ไหวแล้วผมขอลาออกแต่หมอหื่นจูเลียก็แบล็กเมย์เขาเปิดรูปตอนที่เดลมาทำงานที่นี่ใหม่ๆเธอวางยาสลบเขาและแอบถ่ายรูปแบล็กเมย์ไว้ให้เหมือนว่าเขากำลังมีอะไรกับเธอและขู่มันว่าถ้านายลาออกฉันจะเอาให้เมียนายดูหนุ่มเดลก็เลยหมดหนทางที่จะขัดขืนเย็นนั้นหลังเลิกงานเดลรีบมาหาเพื่อนของเขาที่บ้านและบอกว่ากูเอาด้วยตัดสินใจแล้วฆ่าแม่งเลยทั้ง3คนก็ปรึกษากันว่าแล้วเราจะทำยังไงเดลก็บอกว่าเราอ่อนประสบการณ์เราต้องจ้างนักฆ่ามืออาชีพปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองเดี๋ยวฉันไปหามาให้วันต่อมาเดลก็นัดเพื่อนๆของเขาที่โรงแรมเล็กๆเพื่อให้มาพบกับนักฆ่าที่เขาจ้างมาพอถึงเวลาก็มีพ่อหนุ่มใส่สูทสีดำดูท่าทางมืออาชีพหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์ดูแล้วท่าทางจะเป็นนักฆ่าแน่นอนพอเข้ามาถึงในห้องเขาก็ถามว่าจะให้ผมยิงใครก่อนทั้ง3คนก็บอกเราไม่ได้จ้างให้นายมาฆ่าพวกเราไอ้หนุ่มคนนั้นก็บอกผมหมายถึงยิงกระต่ายเขาไม่ได้เป็นนักฆ่าแต่เขาเป็นนักรับจ้างเยี่ยวเขามักถูกพวกโรคจิตจ้างไปเยี่ยวใส่ไอเดลเข้าใจผิดนึกว่าเขาเป็นมือปืนก็เลยถูกเพื่อนด่าแล้วก็ต้องจ่ายตังค่าบริการไปทั้ง3คนยังไม่เลิกล้มความพยายามเขาถามคอลเซ็นเตอร์ในรถว่าแถวนี้มีผับที่ไหนโหดๆบ้างคอลเซ็นเตอร์ก็นำพวกเขาไปที่บาร์แห่งหนึ่งไอ้เคิร์ดก็เดินเข้าไปถามบาร์เทนเดอร์ผิวดำคนนี้ว่าแถวนี้มีใครรับจ้างฆ่าคนบ้างหรือเปล่าบาร์เทนเดอร์ก็บอกกูนี่แหละจะฆ่ามึงมาถามอะไรแปลกๆแต่แล้วพอทั้ง3คนเดินออกมาจากร้านตอนนั้นก็มีพี่โล้นสุดโหดดูแล้วต้องชั่วมากๆแน่ๆมาบอกทั้ง3คนว่าฉันช่วยนายได้เขาบอกว่าเขานั้นชื่อเจ็ดแม่ดีนเจ็ดจอจานนะครับไม่ใช่ยอยักษ์สามหนุ่มก็บอกว่าเขาอยากฆ่าเจ้านายของพวกเขาเจ็ดแม่ดีนก็ถามว่าแล้วพวกนายมีตังค์หรือเปล่าจ่ายมา 5,000 แล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ทั้ง3คนก็ไปเอาเงินสดแล้วมานัดพบกับเขาอีกครั้งพอจ่ายตังค์ไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากคุกโดนคดีใหญ่ติดคุกมา10 ปี ตอนนี้เขามีทัณฑ์บนอยู่ไปฆ่าใครให้นายไม่ได้แต่เขาจะบอกวิธีให้ทั้ง3คนไม่พอใจอยากจะเอาเงินคืนแต่มันก็ทำท่าจะควักปืน3คนก็เลยยอมแต่ทั้ง3คนก็บอกว่าถ้าพวกเราลงมือเองก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ๆไอ้เจ็ดแม่ดีนมันก็เลยเสนอไอเดียบอกว่าให้ทั้ง3คนสลับกันฆ่าเจ้านายของเพื่อนพวกนายจะได้ไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยต้องทำให้เนียนเป็นเหมือนอุบัติเหตุพวกนายต้องไปสะกดรอยตามสืบพฤติกรรมของพวกเขาจนกว่าจะหาจุดอ่อนและช่องโหว่ทำร้ายพวกเขาได้วันต่อมาทั้ง3คนจึงไปเริ่มกันที่บ้านของไอ้บ๊อบซึ่งเป็นเจ้านายของไอ้เคิร์ดทั้ง3คนอาศัยจังหวะแอบเข้าไปในบ้านของมันนิกกับเดลไปเจอกล่องเก็บโคเคนของไอ้บ๊อบบี้และก็เสือกทำหกเต็มพื้นฟุ้งเต็มห้องทางด้านไอ้เคิร์ดหมั่นไส้เจ้านายคนนี้ของมันเป็นอย่างมากก็เลยบุกเข้าไปในห้องน้ำคว้าแปรงสีฟันเอาแปรงของมันมาแปรงเข้าไปในตูดของตัวเองยังไม่พอเอามีดโกนหนวดของมันมาโกนขนตูดตัวเองอีกด้วยทางด้านสองหนุ่มก็ช่วยกันเอาที่ดูดฝุ่นมาดูดโคเคนขึ้นจากผมแต่ก็เผลอสูดเข้าไปเต็มปอดก่อนออกมาจากบ้านเขาก็ยังขโมยมือถือเครื่องเล็กของไอ้บ๊อบบี้มาอีกด้วยต่อมาทั้ง3คนก็ไปที่บ้านของดีนเจ้านายของนิกพวกเขาสั่งให้เดลเฝ้าดูต้นทางส่วนนิกกับเคิร์ดนั้นบุกเข้าไปในบ้านเพื่อไปหาเบาะแสที่จะมาใช้เล่นงานเขาแต่แล้วตอนนั้นเองไอเดลที่นั่งเล่นเกมอยู่ในรถก็ทิ้งขยะออกมานอกรถเป็นจังหวะเดียวกับที่ไอเดฟไปวิ่งจ็อกกิ้งกลับมาพอดีเขาก็ถามว่าไอเวรมึงเป็นใครมาทิ้งขยะหน้าบ้านกูมึงรีบไสหัวไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวกูยิงไส้แตกแต่แล้วตอนนั้นเองไอเดฟก็เกิดอาการประหลาดหายใจติดขัดและล้มไปนอนหงายปรากฏว่ามันแพ้ถั่วอย่างหนักที่อยู่ในซองขนมเผลอสูดเข้าไปก็เกิดอาการแพ้หัวใจจะวายไอเดลที่เมายาก็ทำอะไรไม่ถูกก็รีบหยิบยาแก้แพ้มาแทงอกเขาไอสองคนที่อยู่ในบ้านมองลงมาก็นึกว่าเดลกำลังฆ่าเขาก็รีบออกไปจากบ้านจนเผลอทำมือถือไอ้บ๊อบตกอยู่ในนั้นสุดท้ายเดลก็ช่วยชีวิตเขาไว้ตอนนั้นเมียเขาก็กลับมาถึงบ้านพอดีก็ได้ขอบคุณเดลที่ช่วยชีวิตผัวเธอไว้เดลรีบขับรถออกไปและไปเจอนิกกับเคิร์ดเดินอยู่ข้างทางเขาก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าฉันช่วยเจ้านายของแกไว้เป็นยังไงล่ะฉันเป็นคนดีใช่หรือเปล่าไอ้นิกก็ด่านี่มึงโง่หรือมึงบ้าแทนที่จะปล่อยให้มันตายแต่คิดในแง่ดีตอนนี้พวกเขาก็เจอจุดอ่อนของไอ้เดฟแล้วนั่นก็คือมันแพ้ถั่วอย่างหนักนั่นเองวันต่อมาทั้ง3คนก็เลยไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อยาเบื่อหนูกับถั่วมาเป็นอาวุธสังหารตกกลางคืนพวกเขาก็แยกย้ายกันไปประจำตามบ้านเพื่อหาจังหวะในการแอบเข้าไปวางกับดักแต่ตอนนั้นเองไอ้เดฟเจ้านายของนิกที่เป็นโรคหวงเมียสุดที่รักอยู่แล้วก็บังเอิญมาเจอกับโทรศัพท์ของไอ้บ๊อบบี้ที่พวกเขาเผลอทำตกไว้แล้วก็เข้าใจผิดว่าไอ้บ๊อบบี้นั้นต้องเป็นชู้กับเมียของเขาแน่ๆด้วยแรงหึงหวงเขาคว้าปืนและขับรถออกไปไอ้เดลได้จังหวะก็รีบเข้ามาในบ้านเพื่อจะเอาถั่วมาวางกับดักแต่แล้วพอถึงเวลามันกลับโทรบอกนิกว่ามันไม่กล้าทำตอนนั้นเองนิกที่เฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านของบ๊อบบี้ก็เห็นว่าเจ้านายของเขาบุกมาที่นี่เจ้านายเขากดกริ่งที่บ้านของบ๊อบบี้พอมันเปิดมาเขาก็จัดการยิงไอ้บ๊อบบี้จนตายห่าเสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปนิกก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเขารีบขับรถหนีออกมาและมานัดเจอเพื่อนของเขาที่บาร์เคิร์ดบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องหมอจูเลียจอมหื่นแล้วเขาจัดการละเลงเธอจนหายคันไปที่เรียบร้อยตอนนี้บ๊อบบี้เจ้านายของเขาก็ได้ตายไปแล้วที่เหลือก็แค่รอให้เดฟมันถูกจับก็เป็นอันว่าปัญหาของเราก็จะคลี่คลายแต่แล้วขณะที่ทั้ง3คนกำลังจะกลับบ้านพวกเขาก็ถูกสายสืบเรียกไปโรงพักเพราะว่ารถของนิกนั้นอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุฆาตกรรมแต่ตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานมาเอาผิดทั้ง3คนก็เลยต้องปล่อยเขากลับบ้านไป ทั้ง3คนก็ไปที่บาร์เพื่อไปหาพี่โหดเจ็ดแม่อีกครั้งพวกเขาก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจสงสัยพวกเขาพี่โหดก็เลยแนะนำทั้ง3คนไปซื้อเครื่องอัดเสียงและหาทางล่อให้ไอเดฟฆาตกรตัวจริงพูดสารภาพออกมาทั้ง3คนไปที่บ้านของไอเดฟแต่ปรากฏว่าเมียเขาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดพอไอเดฟกลับมาทั้ง3คนเห็นได้จังหวะก็ตามเข้ามาในห้องส่วนตัวของไอเดฟนิกบอกมันว่าฉันเห็นหมดแล้วที่แกฆ่าคนตายแต่ขณะที่มันกำลังพูดสารภาพความผิดและขู่ว่าจะฆ่าพวกเขาที่เหลือปรากฏว่าเครื่องอัดเสียงนั้นอยู่กับเคิร์ตแต่ไอหาเคิร์ตนั้นหายไปไหนไม่รู้ทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนีออกมาก็พบว่าไอ้เคิร์ตมันแอบไปล่อกับเมียเจ้านายทั้งสองคนก็เลยบอกให้เรารีบหนีมันกำลังตามมาฆ่าไอ้เดฟมันก็ขับรถไล่ตามมาชนตอนนั้นอีหมอหื่นก็โทรมาหาเดลเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายคอลเซ็นเตอร์ในรถเคิร์ตก็ตรวจพบการชนก็ได้โทรมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเคิร์ตก็บอกว่ามีโรคจิตขับรถไล่ชนพวกเราคอลเซ็นเตอร์ก็บอกเดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจให้ไอ้นิกก็รีบห้ามบอกตำรวจกำลังสงสัยพวกฉันอยู่ไอ้คอลเซ็นเตอร์ได้ยินดังนั้นก็เลยสั่งดับเครื่องรถและบอกว่านี่เป็นกฎของบริษัทตอนนั้นไอ้เดฟก็ตามมาทันและใช้ปืนขู่ให้ทั้ง3คนลงจากรถแต่มันก็บอกว่าฉันจะไม่ฆ่าแกหรอกไอ้พวกโง่ตอนนี้ตำรวจสงสัยพวกแกอยู่มันก็เลยจัดการยิงขาตัวเองและโยนปืนให้เดลโยนความผิดให้ทั้ง3คนเป็นผู้ร้ายจากนั้นพอตำรวจมาถึงก็ได้จับทั้ง3คนทั้ง3คนก็พยายามบอกพวกเรามีหลักฐานเขาโยนเครื่องบันทึกเสียงที่แอบอัดไว้แต่พอตำรวจเปิดฟังดูก็มีแต่เสียงไอ้เคิร์ดแอบไปมีอะไรกับเมียไอ้เดฟแต่แล้วตอนนั้นเองคอลเซ็นเตอร์จากรถเคิร์ดที่ได้บันทึกเสียงตอนมันขู่จะฆ่าทั้ง3คนจึงทำให้ตำรวจมีหลักฐานมามัดตัวไอ้เดฟทำให้มันโดนจับในที่สุดสุดท้ายเดฟก็ถูกตัดสินจำคุกยาว 25 ปีนิกก็ได้ขึ้นเป็นรองประธานสมใจแต่ดูเหมือนว่าเจ้านายใหม่ของเขาก็จะเป็นพวกโรคจิตอีกตามเคยทางด้านเคิร์ดก็ได้เพื่อนในที่ทำงานเป็นเจ้านายคนใหม่ส่วนเดลก็ได้แก้เผ็ดแม่หมอฟันจอมหื่นโดยการหลอกให้เธอทำอนาจารคนไข้และถ่ายคลิปไว้เท่านี้เธอก็ไม่กล้ามาลวนลามไอเดลอีกต่อไปแล้วสุดท้ายทั้ง3คนก็ได้แก้เผ็ดเจ้านายสมใจและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Horrible Boss ดูสปอยแล้วมีใครนึกถึงเจ้านายของตัวเองบ้างไอ้พวกเจ้านายที่ชอบเอาเปรียบใช้พวกเราเยี่ยงทาสผมก็ภาวนาอยากให้พวกมันได้รับผลกรรมแบบในหนังจริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Horrible Boss ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2011 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.8 คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง 69% สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ด่าเจ้านายกันได้ตามอำเภอใจแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา